สวัสดีครับ 20 สิงหา 2566 เช้านี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่ บ้านหนองค้า ตำบลชีลอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมขอให้สาธุชนชาวพุทธทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับ วันนี้คิดถึง บ้านหนองค้าแห่งนี้นะฮะ หรือได้มาใส่บาตรที่นี่ วันนี้จะมีพระอาจารย์อยู่รูปเดียว หมู่บ้านนี้ห่างจากกุดลม 4 กิโลนะฮะ อากาศที่ไหนก็สดชื่นเหมือนเดิมนะฮะ ชนบท ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้โทรศัพท์ผมเก่ามากแล้วนะฮะ บางครั้งหน่วยความจำเต็มผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับผม
เพราะเพิ่นชวนไปกิจนิมนต์ที่บ้านลูกเขยเพิ่นอาจารย์บ่ได้ไปบ่มีบ่ได้บิณฑบาตให้โยม ก็ต้องมาบิณฑบาตอยู่องค์เดียวอย่ามันขาดพรรษา แต่ไปเบิดก็ขาดพรรษาแต่ละ คนบิณฑบาตก็ขาดพรรษา เราไปผู้เดียว
รับศีลพรร่วมกันครับท่านครับ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวตันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุ สวัสดีครับแม่ ขอให้แม่มีความสุขความเจริญนะฮะ วันนี้มีใส่บาตรคนเดียวเหรอฮะ ทุกครั้งจะมีคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
มาเป็นบางมื้อหมู่เพิ่น
อ๋อครับแม่ครับ สดชื่นและร่มรื่นจริงๆนะฮะ หมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆจริงๆนะ หมู่บ้านนี้จะเล็กกว่าบ้านโนนอดน้อยนะเนี่ย โนนอดน้อยติดถนน หลักๆ อันนี้ก็จะเข้ามาใน หมู่บ้านนิดนึงนะ หมู่บ้านนี้จะห่างถนนใหญ่ๆประมาณสัก500 เมตรครับผม เสียงนกร้องเสียงไก่ขันนะยังคงกึกก้อง ทุกเช้าตรู่ ทุกหมู่บ้าน โอ้บ้านหลังนี้คลาสสิกมากครับผม บ้านเก่าสังกะสีมุง ทั้งคัน โทษทีนะทั้งหลัง ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ใส่บาตรร่วมกันครับผม
เราได้เป็นบาท ว่าเม็ดหญ้าก็ว่าจิดีมันเป็นจังนี้ดำดำ
รับศีลพรร่วมกันครับท่านครับ
ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สวัสดีครับแม่ครับคุณพี่ครับ ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อคิดถึงหนองคาเลยแวะมาหา
ไปบ่อป่าหรือมือเนี่ย
ไปครับ
แต่
ก็ที่นนยาคาใช่ไหมฮะ
เลยเนินสง่าไปอ่ะ
อ๋อเหรอคนละที่เหรองั้นนะ
จกไปแล้วมึงเนี่ยนะ
แสดงว่าคนละที่แล้ว
อันนี้ยาถวายอาจารย์
ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ จุดการใส่บาตร ตรงนี้นะครับ
เธออย่าทายแม่แม่แต่งตัวบ่เรียบร้อย
เรียบบ่เรียบกันจังซั่นแหละหังมักกันเนาะข้าว
อย่าถ่ายนะคะ
ผมชอบในการที่เขา
เป็นไร
ตั้งนะโมสามจบก่อนนะฮะก่อนที่ จะรับศีลรับพร
เสียงอีหยัง
ไกล
โอ้นกเอกวุ่นวุ่น ไปยกไปหาข้าว เอาใส่ยายโรยเสีย ยกเลยขวดลงเลย
เดินลงนั่งลง
โอ้เนาะอีพอใส่ให้จานให้เบิดอีไปใส่อก หลวงพ่อโอ้ยเนาะ ยกเทเลยวะดิ
ตาไปงานลูกเขย
โอ้
ชวนอาจารย์ไปด้วย
อาจารย์
ไปก็ไม่มีใครรับบาตร
แม่น นาง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวะทันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ รับศีลพรครับท่านครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวะทันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุ สวัสดีครับสวัสดีครับขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ว่าอะไรยังไม่ได้
<laughs>
หมู่บ้านนี้นะฮะการใส่บาตรนะครับก็จะ สิ้นสุด บริเวณจุดเมื่อกี้นะฮะ อย่างที่เรียนได้ทราบนะฮะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆระยะทางเดิน ใกล้มากเลยนะฮะบริเวณหมู่บ้าน แต่ระยะทางที่ออก จากวัด ช่วงหมู่บ้านนี่ก็เป็นกิโลเหมือนกันนะฮะ เล่าสู่กันฟังนะฮะเช้านี้ความสดชื่นความสดใสนะฮะ อยู่ที่บ้านหนองคล้านะฮะ ผมขออนุญาตนะสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม สวัสดีครับ